ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งเพิ่นปลูกผักดอกเนาะ หน้าแล้ง 3 ไร่ 3 ไร่กว่าๆ ค่ะ เพิ่นเอาเบี้ยมา 180 ถาดเนาะ เบิ่งวิธีเตรียมปลูก เพิ่นก็มื้อวานนี้ เพิ่นก็มาโจกน้ำไว้ค่ะ โจกน้ำไว้ตั้งแต่มื้อแลงวานนี้เนาะ มื้อเย็นวานนี้ มื้อเช้าก็จ้างคนมาปลูกค่ะ แล้วก็มีคนย้ายเนาะ ย้ายเบี้ย คนปลูกก็ปลูกนำหลังค่ะ ปูน เป็นไง เมื่อยบ่ บ่เมื่อยค่ะ
สนุกดี
อันหน้าแล้งนี่สิปลูกถี่กว่าหน้าฝนเหรอคะ
ห่างเหลืออย่างเดียว
ถี่กว่าหน้าฝน เพราะว่าหน้าแล้งหั้น หน้าฝนหั้นเบิด 150 ถาด บ่แม่นติ อันนี้ 180 ถาดเนาะ ก็แปลว่าถี่กว่าหน้าฝนน้อยนึง
ห่าง
ประมาณศอกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ถ้าปลูกตรงกลางหลุมเด้อค่ะเด้อ หน้าแล้งเนี่ย หน้าฝนนี่ก็สิปลูกข้างๆ ทางฮิมหลุม เพราะว่ามันปลูกข้างๆ หลุมไว้แบบนี้ค่ะ ถ้าหน้าฝนน่ะ หน้าแล้งนี่ปลูกข้างกลางค่ะ เบิ่งคนปลูก ปลูกนี่จ้างซาวเดียวเนาะค่ะเนาะ 170 บาท
ของไอ้ต้อติยาหลาน ของไอ้ต้อติ
170 บาทก็มีเบรกเด้อค่ะเด้อ นี่ เจ้าภาพเพิ่นก็ซื้อเบรกมาให้ มีนมเปรี้ยวกับขนม
ตรงบ้านสีเทางามๆ นะ
ดู นี่ระบบน้ำเพิ่นเด้อค่ะเด้อ เพิ่นก็มีวาล์วน้อยนี่สำหรับเป็นหัวสปริงเกอร์น้อย แต่ตอนแรกๆ นี่เพิ่นสิเอาสายยางก่อนเนาะ มีวาล์วใหญ่ อันพอคนปลูกไปเลย คนหดน้ำนำหลังก็มีค่ะ ล้าง เขาเอิ้นล้าง ล้างขี้มือ ว่าอย่างสิไผบ้านเนาะ คือล้าง หดน้ำ หดน้ำเพื่อบ่ให้มันเหงาเนาะ ค่ะ เวลาตอนซาวสายยางนี่ออกมานี่ เป็นโค้งเลข 8 ไว้เลยค่ะเด้อ เบิ่ง เบิ่งวิธีโจกน้ำ
ไปว่าตัวคุณดี
กันอัน โจกน้ำนี่ก็ประมาณนี้เลยค่ะเดี๋ยวเพิ่นสิเอา เขาเอิ้นผ้าอย่างก็
ผักกระแส
ผ้ากระแสปิดทางปลายไว้เพื่อว่าให้มันบานๆแล้วก็บ่ให้มันพุ่งแหงที่ต้นผักนะคะ นี่โจกประมาณนี้เนาะโจกประมาณนี้ประมาณ3 มื้อค่ะ จนค่อยเว้น น้ำเนาะ โจกอยู่3 มื้อแล้วก็เว้นน้ำมื้อนึงแล้วก็มาโจกใหม่ แล้วก็เว้นมื้อนึงแล้วก็ใส่ปุ๋ยเลยค่ะบัดเนี้ย เดี๋ยว7 มื้อพอดี
โอเคนะ
เดี๋ยว7 มื้อก็ใส่ปุ๋ยเนาะใส่ปุ๋ยนี่ก็ ชุด15 15ค่ะ ชุด15กำมือนึงยังที่ ประมาณ9 ต้น 10 ต้นนะคะพอ ใส่น้อยๆเนาะอ้อยอ้อยสักก่อน7 มื้อแรกนี่ ใส่ครั้งแรกนะ วันนี้พอใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วเนาะ ก็เว้นน้ำ2 มื้อค่ะก็หดน้ำ วันนี้ก็เว้นอีก2 มื้อ แล้วค่อยใส่ปุ๋ยครั้งที่สองค่ะ เพราะว่า มันใหญ่ติดฮากแล้วเนาะมันก็เว้นน้ำได้2 มื้อค่ะ เขาเพิ่นก็สิหดแบบนี้นะคะก่อน พุ่นน่ะใบจอดกันพุ่นน่ะเพิ่นจะค่อยสิติดสปริงเกอร์หรือมันก็พ่น ให้ใบผักมันใหญ่ ใกล้สิจอดกันพุ่นนะคะใกล้สิติดกันเนาะให้มันงามยัง ใส่ปุ๋ยครั้งที่สามพุ่นนะคะ ห่างกัน7 มื้อเด้อค่ะครั้งที่กับครั้งที่สองอ่ะ ครั้งแรกก็ห่าง7 อาทิตย์หนึ่งใส่ครั้งหนึ่งนะคะ แต่ให้ใส่ปุ๋ยเพิ่มขึ้น ครั้งที่สามนี้กำหนึ่งนี่ใส่ประมาณ5 ต้น6 ต้นเนี่ยค่ะ วันนี้ก็อีก ครั้งที่สี่นี่ก็ห่างกับครั้งที่สาม7 มื้อเนาะก็จะเอาดอกแล้วก็หงก็ใส่สูตร15 15ผสมกับ46 00ค่ะ บางคนก็ผสม2ต่อ1เนาะ15 15 2ส่วน 46ส่วน1เพื่อที่ให้เลี้ยงดอก เอาดอกดอกสิได้งามสิได้ขาวค่ะ ก็ใส่ กำมือหนึ่งนี่ก็ใส่6 ต้น5 ต้น ใช้ประมาณ4 ครั้งค่ะ ส่วน ยาคุมบางคนก็สิซีดก่อน ซีดก่อนปลูกบางคนก็ หลังปลูก3-4 มื้อก็มาซีดค่ะยาคุม สำหรับอันซีดยาหญ้าเนาะคุมไว้ ส่วน ยาฆ่าแมลงก็ประมาณใส่ปุ๋ยครั้งแรกแล้วค่ะซีดเพราะว่าอาจจะมีหมัดดินแดบนอนแด ก็ ยาซีดนี่ประมาณ5 ถึง 7 วันก็ซีดค่ะ คลิปนี้ก็ขอสำนี้เนาะค่ะเนาะยายแมวพายให้เบิ่ง ผักหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เฮ็ดอย่างแด่เฮ็ดแบบใดแด่ สวัสดีค่ะ